เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะจ๊ะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Zone Four กันอีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้ก็จะมารีวิว patch ใหม่นะครับผม patch นี้ก็เป็น patch ที่แปลกใหม่ค่อนข้างมากเพราะว่ายังไม่มีในเกม Zone Four ที่ไหนเลยเห็นอันนี้ไหม Matchmaking นะฮะเดี๋ยวลองกดเข้าไปให้ดูนี่ ปึ๊บ อ้าวเดี๋ยวโหลดอยู่ <laughs> อ่าตอนนี้ระบบตัวเนี้ยเป็นระบบ beta อยู่นะระบบทดลองอยู่ก็ค้างเลยให้ดูเป็นไงล่ะ <laughs> อ้าวพอเข้ามาอีกทีไม่มีแล้วเออว่ะ ทำไมมันไม่มีอ่ะ เขาเอาออกเหรอ เออตอนนี้ไม่มีแล้วอ่ะเออว่ะหายไปแล้วว่ะ เขาน่าจะปิดปรับปรุงระบบอยู่มั้งระบบ matchmaking อะนะว่ามันเป็นระบบทดลองมันเป็นระบบที่ไม่เคยมีในเกม Zone Four มาก่อนเลยนะผมก็คือเป็นระบบที่ทีมงานทำขึ้นมาใหม่เลยนะฮะก็เข้าใจแหละเนาะว่ามันอาจจะมีผิดพลาดบ้างเขาก็เลยอาจจะปิดไว้นะฮะเดี๋ยวเราไปอ่านรายรายราย <laughs> รายละเอียด patch ในเว็บกันดีกว่าว่าระบบนี้มันมีอะไรบ้างครับไปนี่ระบบนี้ X สิ่งที่ควรรู้ก่อนเข้าสังเวียน Matchmaking สี่ วี เอส สี่ นะครับผมนะขั้นตอนในการแข่งขันในระบบ Matchmaking นะครับผมผู้เล่นล็อกอินตัวละครจากนั้นเข้าไปที่ View หรือ China เท่านั้นนะครับผมกดปุ่ม Matchmaking ที่ผมกดให้ดูนี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเขามีภาพตัวอย่างนี่ ที่ผมกดเข้าไปให้ดูอะตอนนี้มันไม่มีแล้วอะเออเขาน่าจะปิดอยู่เพื่อเข้าไปยัง Making Lobby นะฮะนี่พอกดเข้ามาแล้วมันก็จะเป็นหน้าแบบนี้ฮะนี่นี่นี่ หน้าแบบนี้ อ่าสามโดยปัจจุบันครับผมระบบมีเฉพาะโหมดการเล่นแบบทีม สี่ วี สี่ นะฮะชวนเพื่อนเข้ามาปาร์ตี้ถ้ามีนะฮะโดยเพื่อนที่จะชวนเข้าปาร์ตี้ต้องอยู่ในวิวหรือ China เท่านั้นนะครับในกรณีที่เพื่อนกำลังทำกิจกรรมอื่นเช่นลงดันเพื่อนจะไม่สามารถเชิญได้อ่าก็ง่ายๆเลยถ้าอยากจะเล่นก็เชิญเพื่อนเคยเล่นฮอนกันไหมนึกออกไหมเล่นฮอนเล่น พับจี เล่นอะไรเงี้ยก็เชิญเพื่อนเข้ามาถ้าเพื่อนกำลังลงดันหรือว่าทำอะไรอย่างอื่นอยู่ที่มัน ที่มันเป็นอะไรอย่างอื่นที่เขาทำอยู่นะที่ที่ไม่ได้อยู่ในวิวกับ China นะก็จะเชิญไม่ได้นะฮะนี่ประมาณนี้พอกดเข้ามาแล้วเราให้สมาชิกทุกคนกดปุ่ม ready ผมปุ่ม ready น่าจะอยู่ตรงนี้นะจากที่ผมเข้าใจนะตรง cancel เนี่ยเห็นไหม อืม เมื่อปาร์ตี้พร้อมทุกคนแล้วให้หัวหน้ากดปุ่ม start นะครับผมเพื่อเริ่มหาแมตช์ จากนั้นรอจนระบบ matchmaking ทำการจับคู่สำเร็จเมื่อจับคู่สำเร็จแล้วหน้าจอแสดงให้กดปุ่มเตรียมพร้อมอ่ะพอ นี่นี่พอพอพอมันจับคู่ได้แล้วใช่ไหมมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ให้เรากดเตรียมพร้อมปุ๊บทุกคนกดเตรียมพร้อมมันก็จะเริ่มเกมประมาณนั้นนะฮะเจ็ดนะฮะ เจ็ดจุดหนึ่ง เจ็ดจุดหนึ่ง ถ้าผู้เล่นทีมเรากดปุ่มเตรียมพร้อมภายในสิบวิถ้าไม่กดปุ่มเตรียมพร้อมระบบจะลงโทษโดยการไม่สามารถค้นหาห้องได้สิบห้าวินาที เจ็ดจุดสอง นะครับผู้เล่นทีมตรงข้ามไม่กดภายในสี่สิบวิหลังจากนั้นระบบจะเริ่มทำการจับคู่ให้ต่อโดยอัตโนมัติก็คือ ถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็กดพร้อมกดพร้อมทุกคนเกมจะเริ่มถ้าไม่กดพร้อมเราก็จะถูก ทำโทษสิบห้าวิก็คือ cooldown ติด cooldown สิบห้าวิแหละค่อยกดได้อีกรอบหนึ่งนะหรือถ้าทีมตรงข้ามไม่กดเรากดพร้อมกันหมดแล้วเนี่ยทีมตรงข้ามไม่กด ระบบมันก็จะจับคู่ให้ใหม่หาคู่ใหม่ให้เราเล่นถ้ายังไม่มีการจับคู่สำเร็จสามารถกดปุ่ม cancel เพื่อยกเลิกแมตช์ได้นะฮะถ้าถ้าหาคู่ไม่เจอก็กด cancel ยกเลิกได้ หากทั้งสองทีมพร้อมก็สามารถเริ่มแข่งได้เลยนะง่ายๆนะกติกาในการแข่งรูปแบบการแข่งจะเป็นแบบทีม ระยะเวลาในการแข่งทั้งหมดห้านาทีระหว่างการแข่งจะมีโอกาสสุ่มให้เก็บไอเทมกระจายตามสนามแข่งก็เป็นแมตช์ สี่ วี สี่ ห้านาทีแล้วก็มีไอเทมเก็บส่วนด่านนั้นเออวะไม่ได้เขียนบอกด่านอาจจะเป็นการสุ่มด่านหรือเปล่าในกรณีที่ที่ผู้เล่นออกระหว่างการแข่งขันนะครับผม การออกจากเกมระหว่างการแข่งขันนั้นจะได้รับบทลงโทษต่อไปนี้นะครับผมก็คือเล่นเล่น matchmaking อยู่แล้วก็กดออกเงี้ยสูญเสียค่า Manner Point จำนวนห้าสิบคะแนนสูญเสียค่า ซี พี ซี พี คือคะแนน rank หนึ่งร้อยคะแนนสูญเสียเซนจำนวนหนึ่งอ่ามีการทำโทษถ้าเรากดออกเพราะฉะนั้นเนี่ยการกด matchmaking เวลา เล่นเล่นกันอยู่ก็จะไม่ค่อยมีใครกดออกนะฮะ ค่า Manner Point มันก็จะเป็นค่าที่เราเล่นต่อตานะเราจะได้ point ตัวนี้ขึ้นมาส่วน ซี พี ก็จะน่าจะเป็นคะแนนในการ rank ในการลง rank ของ matchmaking อันนี้เพื่อที่จะมามาจัดจัดอันดับนะ อืมอารมณ์ ก็เป็นคะแนน rank นั่นแหละเอาง่ายๆนะศูนย์ศูนย์ศูนย์เสียเซนจำนวนหนึ่งนี่ไม่รู้ว่าเยอะหรือน้อยเท่าไหร่นะฮะอันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีนึงในกรณีที่ผู้เล่นหลุดระหว่างการแข่งขันผู้เล่นจะไม่สามารถกลับเข้าแข่งขันได้นะฮะมีบทลงโทษอุ้ย เดี๋ยวจากการแข่งอย่างจงใจมีบทลงโทษแบบเดียวกับอ๋อ ก็ก็คือถ้าหลุดก็โดนโดนทำโทษในในในแบบนี้เลยอ่ะเสีย Manner Point ห้าสิบคะแนนแล้วก็เสีย rank ร้อยคะแนนเสียเซนจำนวนหนึ่ง ค่า Member Point จะถูก reset เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนทุกวันตอนเช้าตรู่ซึ่งหากลดลงจนเหลือศูนย์และจะไม่สามารถกดหาห้อง Matchmaking ได้ในวันนั้นก็คือ หนึ่งวันเนี่ยเขาจะ reset เหลือหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนถ้าวันนั้นอ่ะคุณออกไปจนคะแนนเหลือศูนย์แล้วคุณก็จะไม่สามารถจับคู่ได้อีกจับคู่ใน matchmaking นะค่า ซี พี จะไม่ลดลงจากการแพ้ เฮ้ยเดี๋ยวนะค่า ซี พี จะไม่ลดลงจากการแพ้ถ้าหาก rank ของผู้เล่นยังเป็น rookie อยู่อ๋อแต่เมื่อใดที่ค่าระดับ ซี พี ลดจากการทำผิด เอ่อจะอะไรวะ ออกระหว่างการแข่งโดย ซี พี จะสามารถถูกปรับลงได้ต่ำสุดที่ศูนย์คะแนน หลังสิ้นสุดการแข่งขันเมื่อการแข่งขันสิ้นสุดลงระบบจะทำการสุ่ม จะทำการส่งผู้เล่นกลับมาที่ห้องของตัวเองและส่งผู้เล่นและ สิ่งที่ผู้เล่นจะได้รับดังต่อไปนี้อ่าหลังจากเล่นจบนะก็ง่ายๆเลยได้เซน แบบเดียวกับแข่งขันปกติได้ อี เอ็กซ์ พี แบบเดียวกับแข่งขันปกติ ค่า ซี พี จะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับว่าทีมจะชนะหรือแพ้ในแมตช์นั้นๆนะครับผมถ้าหาก ถ้าชนะก็จะได้ ซี พี เพิ่มขึ้น แต่ถ้าแพ้ก็จะเสียคะแนน ซี พี ซึ่งถ้าเป็นผู้เล่นที่มีระดับ rookie หรือ rank ที่ต่ำที่สุดเมื่อแพ้จะไม่เสีย ก็คือระดับ rookie ลงไปอ่ะจะไม่เสียค่า rank นะ ค่า ซี พี จะเป็นตัวบ่งบอก rank ของผู้เล่นในการจับคู่ระบบ Matchmaking ยิ่งชนะผู้เล่นที่มี rank สูงกว่าตัวเองมาก ก็จะได้คะแนน ซี พี มากขึ้นนะครับผมและในการ ได้ในทางกลับกันถ้าแพ้ผู้เล่นที่มี rank ต่ำกว่าตัวเองก็จะเสียคะแนน ซี พี ก็ง่ายๆเลย ผมว่าเราจับ rank ไปเจอคนที่ rank เยอะกว่าเราชนะสู้เขาได้ สู้เขาชนะได้ เออ ชนะสู้เขาได้ สู้เขาชนะได้ เออ เราจะได้คะแนน ซี พี เยอะ นะผมแต่ว่าถ้าเรา rank เยอะกว่า คนที่เป็นคู่แข่งแล้วเราแพ้เขาเราจะเสียเยอะกว่าปกติ เออ ประมาณนั้นแหละ ก็ง่ายๆ มันก็เป็นค่าสมดุลนะนะ ทุกคนน่าจะเข้าใจอยู่แล้วนะ วิธีการลง rank พอชนะก็จะได้คะแนน ซี พี คะแนน ซี พี ก็จะเอาไปเปรียบเทียบกับระดับ rank ซึ่งตอนนี้จากในนี้ผมเห็นเขาพูดถึงแค่ rank rookie อย่างเดียว ผมไม่รู้ว่าใน rank มันมีอะไรอย่างอื่นไหม เขามีข้อมูลปะมีข้อมูล rank ปะ เดี๋ยวเราขออขอไปดูในเกม อืม มีรายละเอียดตรงนี้ไหมอันนี้ไงนี่ไง นี่ rank rookie rookie I หนึ่ง ผมไม่รู้ว่ามันจะมีตาราง rank ยังไง เพราะว่า เหมือน หรือหรืออาจจะมีแล้ววะ อันนี้ไม่แน่ใจวะแล้วก็มันจะมีกิจกรรมที่พ่วงกันมาก็คือเนี่ย อ่าอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ login อันนี้ login daily ก็เข้ามาได้ อันนี้เป็น login daily ของ Matchmaking นะฮะ ก็เนี่ยมา login ครบ เจ็ด วันเราก็จะได้ของตามนี้ แต่ผมผมไม่ทำหรอกดูของที่มันได้ดิ login ครบ เจ็ด วันได้ เอ็น พี ซี สิบสี่ วันก็ได้ เอ็น พี ซี เออได้ได้ได้บอสก็ยังว่าไปอย่างนะฮะ แล้วก็กิจกรรมอีกอันนึงก็ที่พ่วงมากับ Matchmaking เลยก็จะเป็นอันนี้ครับผม นี่ Matchmaking เล่นถึงจำนวนรอบได้รับไอเทมฟรีนะครับผมรายละเอียดกิจกรรมนะฮะ ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด เอ้ยให้เวลาแค่ เจ็ด วันเองเหรอ นะฮะรายละเอียดกิจกรรมนะฮะให้ผู้เล่นเข้าทดสอบระบบ Matchmaking ภายในช่วงเวลา สี่โมงถึง ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ แล้วผู้เล่นจะต้องเข้าเกม จนถึงจำนวนรอบที่กำหนด อ๋อ Matchmaking เขาเปิดตั้งแต่ สี่โมงเย็นถึงเที่ยงคืนเขาไม่ได้เปิดทั้งวัน อันนี้เราอัดเวลาเที่ยงคืนสามนาทีมันเลยแล้ว มันก็เลยเข้าไม่ได้ อ๋อ โอเค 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 ของรางวัล ของรางวัล เอ้า เออ ไม่เป็นไร อืม สามารถรับรางวัลได้แค่หนึ่งเซตต่อหนึ่ง ไอ ดี เท่านั้น ก็รางวัลมันจะมีอยู่สามเซต มีเซต A เซต B เซต C นะครับผม หลังจากสิ้นสุดกิจกรรมทางทีมงานจะจัดส่งภายในเจ็ดวัน เอาก็คือ ก็ต้องเล่นเล่นเก็บเล่นเก็บรอบไปเรื่อยๆ อืม พอจบกิจกรรมเดี๋ยวเขาส่งตามรอบที่เราเล่นได้ ก็คือเนี่ยถ้าเล่นได้เจ็ดสิบรอบ ก็จะได้เซต A มา เซต A ก็จะมี โอ้ แลกเปลี่ยนไม่ได้ อืมแต่แต่ก็เอาไว้ใช้เองก็ก็โอเคอยู่นะ มีการแตกห้าใบสองล้านห้าอัน เปลี่ยน rare หนึ่งอันตามนี้เซต B ก็จะเนี่ย มีไข่ มีตั้งร้านเจ็ดวัน โอ้โหเจ็ดวันเลยเหรอ แต่ว่าเล่นต้องร้อยห้าสิบรอบเลยนะ เล่นร้อยห้าสิบรอบนะ แต่ว่า เฮ้ย อันนี้คุ้มนะ เล่น เล่นร้อยห้าสิบรอบได้ตั้งร้านพรีเมียมเจ็ดวันเลยว่ะ เออว่ะ แล้วก็จะเป็นสว่านกับตั้งร้าน mega นะฮะ แล้วส่วนเล่นครบสองร้อยรอบก็จะได้ไข่อย่างละห้าใบตามนี้ โอ้โห ก็ถือว่าเป็นรางวัลที่ อืม ก็โอเคแหละเนาะ มันฟรีเนาะ เข้าไปทดสอบให้เขา เราก็ได้รางวัลมาฟรีๆเนาะ ก็ ก็ ก็ได้อยู่แหละ ได้อยู่แหละ ก็ประมาณนี้สำหรับ อ่า patch นี้สำหรับ patch เขาเรียกว่า matchmaking เออ ว่าจะมากดเข้าให้ดูสักหน่อย แต่ว่าดันลืมดูเวลานะฮะ มันเลยเวลาแล้ว มันสี่โมงถึงเที่ยงคืนนะ ถ้าใครอยากเก็บ เก็บรอบ matchmaking เพื่อที่จะเอาของรางวัลกิจกรรมนะฮะ มีเวลาแค่เจ็ดวันถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดเท่านั้นเองนะครับผมก็เข้ามาเล่นเก็บรอบกันได้ รอลุ้นรางวัลนะ เป็นก็ของฟรีเนาะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก แล้วมันก็เป็นระบบใหม่ด้วยนะฮะ ก็เข้าไปลองเล่นกันดูสำหรับเกม Zone โฟร์ ก็ถือว่าระบบแรกที่อัพเข้ามาเป็นระบบที่ยังไม่มีในเกมเลยก็ ก็โอเคอยู่นะ matchmaking เพราะว่าตอนเนี้ย พี วี พี มันก็ไม่มีใครเล่นแล้วนึกออกไหมเนี่ยไม่ไม่มีห้องเลยเนี่ยเอ้ยเอ้ยมีว่ะ เริ่มมีห้องเล่นว่ะ เออว่ะ แต่ว่าพอมีระบบ matchmaking มาปุ๊บเนี่ย มันก็ทุกคนก็คงอยากจะเก็บ rank อะนึกออกไหมทุกคนก็คงอยากจะจะมี rank เป็นของตัวเองที่แบบขึ้นกระดานอะขึ้นกระดานอะเออเนี่ย ตอนนี้มันก็มีระบบ rank อยู่ แต่ว่ามันก็เป็นระบบ rank ที่แบบ นี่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 ไงนี่ไงนี่ไง matchmaking นี่นี่นี่ ซี พี ศูนย์ ศูนย์อ้าวทุกคนเป็นศูนย์หมดเลยเหรอ ทุกคนเป็นศูนย์หมดเลยเหรอ เอ้า ทุกคนเป็น rank เดียวกันหมดเลย เออ แล้วเขาแล้วเขาไล่ rank ยังไงมาเนี่ย ไม่รู้ว่ะ เนี่ย ตอนนี้มันก็จะมีแค่ rank level rank แมตช์เนี่ยที่ เอ็ม วี พี เจ็ดร้อยกว่าแมตช์เนี่ยได้ที่หนึ่งตอนนี้เอ้ยเดี๋ยวแต่ เอ็ม วี พี เจ็ดร้อยกว่าแมตช์แต่ว่าแค่หนึ่งดาวเองเหรอ rank arcade เนี่ย rank อ่า leader เนี่ย ดาวเยอะสุดอะไรอย่างงี้ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเกม Zone โฟร์นะครับผมก็ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สำหรับ <laughs> โอ้ผมเบลอร์ไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อติดตามรับชมวิดีโอใหม่ของช่องเราผมต้องลาไปก่อนนะจ๊ะแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย